กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมพี่น้องหมู่มิตรทุกท่านค่ะชื่อนางสาวพวงเพ็ญทองเย็นชื่อเล่นชื่ออาชื่อทางธรรมเพ็ญเพียรพุทธค่ะ อายุสามสิบสี่ปีอยู่จังหวัดสงขลาเป็นผู้ควบคุมสวนป่านาบุญสองค่ะ ก็วันนี้อาจะมาส่งการบ้านนะคะ การบ้านครั้งนี้ค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่ ได้เห็นกิเลสจากการที่แม่ไก่ไม่สบายแล้ว <laughs> มันเป็น มันเป็นความทุกข์ที่แบบ เราไม่เคยคิดว่าเราจะทุกข์ขนาดนี้อะค่ะ คือพอรู้ว่า พี่ไม่สบายตอนนั้นก็คือมันก็ มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นห่วงนะเราเป็นห่วงแต่พี่ก็ยังคุยโต้ตอบทางไลน์กับเราได้อยู่มันก็เออมันก็รู้แค่เออเป็นห่วงนะก็ถามไปเป็นยังไงพี่ก็ตอบมาเราก็ ก็ไม่ได้เห็นว่ามันจะทุกข์มากแต่พอ พออยู่มาวันหนึ่งอะค่ะ พอ พี่อะไม่ตอบในไลน์ปกติก็จะคุยทางไลน์กันแล้วก็พี่ก็จะไม่ตอบพี่พี่ไม่ตอบทางไลน์หายไปแค่หนึ่งวันนะ <laughs> พี่หายไปแค่หนึ่งวันเราก็เห็นแล้วเออทำไมมันทุกข์จังวะทำไมมันมันคิดอะค่ะกิเลสมันก็คงไปหรือว่าพี่จะเป็นหนักหรือว่าพี่จะเป็นเยอะจะมีใครดูแลไหมจะลงมากินข้าวได้ไหมจะมีคนเอาข้าวให้ไหมเออมันคิดเยอะขนาดนั้นนะคะหนูก็เห็นว่าทำไมมันทุกข์ขนาดนี้มันคิดเยอะขนาดนี้เลยเนาะแล้ว เอ่อพอตอนนั้นนะคะหนูเห็นตัวเองตัวเองทุกข์ใช่ไหมคะแล้วมันก็เอ่อ พอเพื่อนบอกว่าแกแกเห็นรูปพี่หรือยังไปดูในเฟซนะเออมีรูปพี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ้ยไปตามดูในเฟซหมอเขียวกิจกรรมหมอเขียวแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปเปิดดูแค่มันเห็นรูปพี่นั่งยิ้มอยู่แล้วก็จับจอบได้แล้วมันเอ้ยมันคลายไปเลยมันรู้สึกว่าเออความทุกข์ตัวนั้นมันคลายไปแต่เราก็ได้เห็นแล้วว่าอ๋อนี่คือความทุกข์เราทุกข์เพราะคนคนนี้เนี่ยนะ ทำไมเราทุกข์ขนาดนี้เราไม่เคยคิดว่าเราจะทุกข์เพราะคนคนนี้ขนาดนี้ใช่ไหมคะ พอหนูเห็นว่าอ๋อหนูหนูทุกข์ขนาดนั้น หนูก็เลยเอ่อมานั่งถามกับตัวเองว่าเฮ้ยเป็นอะไร ทำไมทำไมต้องทุกข์ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็มันก็ได้คำตอบว่า อืม เป็นห่วงกลัวพี่จะแบบเป็นอะไรไปกลัวพี่จะหายไปแล้วก็ล่างหาไปเรื่อยๆค่ะทำไมล่ะพี่หายไปไม่ได้เหรอพี่เป็นอะไรไม่ได้เหรอ ก็ได้เห็นความชั่วของตัวเองอะค่ะ มันเป็นความชั่วของตัวเราเองจริงๆแล้วในใจลึกๆอะค่ะมันไม่ได้เป็นห่วงพี่จริงๆมันเหมือนต้องการที่ยึดเหนี่ยวทางใจมันเหมือนต้องการ ต้องการความสำคัญจากคนเนี้ยมันเหมือนต้องการความอบอุ่นใจต้องการ อะไรสักอย่างความรักความอบอุ่นใจจากคนคนนี้ค่ะมันมีความต้องการต้องการต้องการอยู่ในพี่เยอะมากที่หนูไล่ไล่ออกมาหนูบอกโอ้ นี่เราชั่วขนาดนี้เลยเหรอนี่เราต้องการจากพี่มากขนาดนี้เลยเหรอมันทำให้ได้ทบทวนตัวเองว่าโอ้ เราระหว่างระยะเวลาที่เราเป็นลูกไก่แม่ไก่กันมาแล้วก็มีเพื่อนอีกหนึ่งคนเนี่ยเฮ้ยพี่พี่คงเหนื่อยกับเรามากเลยเนาะคงเหนื่อยกับพวกเรามาก เพราะว่าหนูก็สะสมความเอาแต่ใจมา มามาเยอะแล้วก็รู้ว่าอืมเราอะ เอาแต่ใจแล้วก็มีตัวขี้น้อยใจซึ่งซึ่งพี่จะรู้ แล้วเพื่อนหนูก็ไม่ได้ต่างจากหนูเลยซึ่งมันรู้ว่าอ๋อท่านก็คงเหนื่อยกับกับเรามาเยอะเราก็เลยรู้สึกว่า เออเรานี่จริงๆแล้วเหมือนจะดูดีนะว่าเป็นห่วงพี่แต่จริงๆแล้ว มันคือกิเลสอะค่ะตัวที่มันเห็นแก่ตัวมันชั่วมันอยากได้จากเขาแล้วก็ มันอยากได้ไม่รู้จบ หนูก็เลยได้เห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วมันชั่ว แล้วมันมันก็คิดจะตัดค่ะไม่เอาแล้วพี่ทำให้เราทุกข์ตอนนั้นมันก็ยังโง่อยู่นะคะมันคิดจะตัดพี่ทำให้เราทุกข์เราทุกข์เพราะว่าเรายึดคนคนนี้เราไม่เอาแล้วคนคนนี้ มันคิดว่าไม่เอาแล้ว แล้วมันก็ทำให้หนู ไปเจอพี่อีกท่านหนึ่งที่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 อยู่ภูผาใช่ไหมคะแล้วก็ได้คุยกับท่านแล้วรู้สึกว่าความรู้สึก คือแบบเดียว กับที่รู้สึกกับแม่ไก่อะค่ะมันเป็นความรู้สึกนั้นเลย คืออยากเอาจากท่านเหมือนกันรู้สึกอบอุ่นใจ สบายใจแล้วก็ ความอยากเป็นคนสำคัญแล้วก็ความเป็นที่พึ่งทางใจอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ก็อยากได้จากท่านเหมือนกันหนูก็ไม่กล้าคุยกับท่านไปเลยนะคะไม่กล้าคุยกับท่านไปหลายวันจะกดพิมพ์แค่ส่งสภาวะธรรมให้ท่านเนี่ย ไม่ส่ง ถามทำไมไม่ส่งเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกแบบที่รู้สึกกับพี่น้องแล้วเดี๋ยวจะทุกข์เดี๋ยวจะทุกข์แต่มันก็ไม่ส่งหยุด แล้วก็ทุกข์ทุกข์มากแบบ นอนคุมโปงอ่ะจะพาล้างล้างไหมไม่ล้างไม่เอาทุกข์ไม่ไหวไม่ล้างคือมันดื้อมากอ่ะมันไม่ล้าง ก็ วิธีแก้ปัญหาทุกครั้งที่มันหาทางออกไม่ได้ก็คือเข้าซูมเปิดกล้องแล้วก็ฟังอาจารย์ <laughs> ฟังอาจารย์เทศค่ะ แล้วพอได้ฟังอาจารย์เทศอะค่ะ มันเหมือน ทุกครั้งอ่ะมันจะเหมือนได้คำตอบจากสิ่งที่อาจารย์เทศ แล้วสิ่งที่ทรายให้หนูได้ก็คืออาจารย์บอกว่าคนเราจะโง่ไปทำไมหนูจำคำพูดอาจารย์ไม่ได้แต่จำสภาวะที่ได้ประมาณนี้นะคะคือเราจะโง่ไปทำไมในเมื่อเรามีมีองค์ประกอบดีๆให้เราได้ยึดอาศัยนะตอนเนี้ยมันยึดอาศัยได้เราก็อาศัยไป วันใดวันหนึ่งที่มันยึดไม่ได้แล้วอ่ะเราก็ค่อยล้างมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ รับรับอาจารย์บอกว่าให้รับให้ได้ทั้งดีและร้าย ในเมื่อแบบเขาออกกันมาเยอะก็ต้องกล้ารับ ก็เลยได้ได้คิดว่าอ๋อ ว่าเราจะโง่ทำไมในเมื่อวันนี้ก็พี่ก็ยังอยู่ตรงเนี้ย พี่ก็ยังอยู่ตรงนี้ทั้งสองท่านให้เราได้พูดคุยปรึกษา เราก็น่าจะใช้องค์ประกอบดีๆที่มีจากท่านนะคะ วันไหนที่มันไม่มีถ้ามันทุกข์เราก็ค่อยล้าง ก็ทำให้หนูได้แบบ ก็ได้คุยกับพี่ว่าอ๋อหนูรู้สึกแบบนี้นะแบบนี้นะก็ได้ได้คุยกันแล้วก็ <laughs> ได้เห็นความโง่ของตัวเองอะค่ะ แล้วก็ความชั่วที่แบบอยากจะได้อยากจะได้จากท่านนะคะมันเยอะมากก็ได้ลดได้ลดได้รู้แล้วว่าอ๋อเราอยากได้ตรงนี้จากท่านก็ได้รู้สึกว่าเราต้องลดนะไอ้ความที่แบบอยากไปได้อยากจะได้อะไรจากท่านความเป็นคนสำคัญหรือใดๆเนี่ย มันทำให้ ให้เราขาดความเป็นตัวของตัวเองด้วยค่ะหนูเห็นตรงนั้นแล้วก็เนี่ยค่ะวันนี้หนูก็ส่งสภาเอ่อส่งการบ้านประมาณนี้แล้วก็ ขอความเมตตาคุรุค่ะช่วยชี้แนะด้วยค่ะขอโทษค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะคุณพวงเพ็ญ อยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น
ขอบคุณนะคะพี่ออนหนูไม่ได้ยิน
ได้ยินไหมคะ ค่ะ
ค่ะพี่ออนค่ะได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินแล้วนะคะค่ะอยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์นะคะ
ได้ยินแล้ว
ค่ะ ก็กิเลสถ้าเราไม่ล้างความอยากของเรามันก็จะอยากไปเรื่อยอะค่ะถ้าคนนี้สนองไม่ได้เดี๋ยวมันก็ไปหาคนใหม่ แต่มันก็ไม่จบนะคะมันก็ไม่จบถ้าเราไปอยากแบบยึดมั่นถือมั่นด้วยนะคะถ้าเราไปยึดแล้วมันก็จะทุกข์ แต่ถ้าเรา ยึดเพื่ออาศัยนะคะยึดเพื่ออาศัย เท่าที่องค์ประกอบจะจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เราไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็น เป็นของเรา นะคะเป็นตัวเราของเรา นี่เรายึดว่าโอ้นี่คนนี้คือแม่ไก่ของเรา <laughs> ท่านต้องอยู่กับเราท่านเข้าใจเรา เนี่ยมันมันมันตรงนี้มันแหละค่ะมันจะเป็นตัวที่จะทำให้เราทุกข์นะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ยึดตรงนี้ค่ะมันก็จะคลายความยึดมั่นถือมั่นของเรา แต่ถ้ามันว่าเออมันเป็นองค์ประกอบที่เราจะได้มีกุศลร่วมกันมันก็โอเคนะคะแต่แต่เราก็ ไม่ได้ยึดว่าท่านเป็นของเรา นะคะ ถ้าถ้าเราไปยึดเราก็จะทุกข์นั่นนะคะเหมือนกับที่ทอง เอ่อเหมือนกับที่น้องน้องอาประสบนะคะเพราะว่าเราไปยึดว่าท่านเป็นเป็นแม่ไก่ของเรานะคะท่านท่านเข้าใจเราท่านเป็นคนที่รู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละมันก็จะมีความกลัว พอมันยึดแล้วมันก็กลัวว่ามันจะสูญเสีย นะคะก็ก็ก็น้องอาก็เห็นชัดเจนอยู่นะน้องอาก็เห็นกับตัวเองได้วิเคราะห์แล้วนะคะค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะสิ่งใดเข้าไปยึดมั่นถือมั่นจะไม่ทุกข์เป็นไม่มีอาจารย์ก็เลยบอกเราประมาณนี้นะคะค่ะเป็นกำลังใจให้พวงเพนค่ะค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะพี่ออน
เชิญพี่โสหรือคุณรู้เฉงเพิ่มเติมได้เลยค่ะ คุณรู้นิดหน่อยสะดวก
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องอาค่ะ ก็ ธรรมดาค่ะใหม่ๆก็แบบนี้แหละค่ะเดี๋ยวพอเจอหน้ากันเยอะๆเดี๋ยวก็มี นอกเหนือจากแม่ไก่ก็จะมีอีกเยอะค่ะ ทุกคนเพื่อนผองพี่น้องกันค่ะทุกคนก็จะ เนี่ยน้องอาเคยได้มาสวนสองหรือยังคะ
สวนสองเคยไปค่ะพี่โสเคยไปสวนสอง ตอนค่ายพระไตรปิฎกอะค่ะแล้วก็ไปตอนกลับจาก จากภูผาค่ะพี่โส
อืม ค่ะ ค่ะแต่ก่อนแต่ก่อนพี่เองก็เป็นแบบนี้เหมือนกันถ้าเป็นแบบคือสมัยสมัยที่สมัยเรียนนะคะที่เราจะมีเราจะมีพี่เสียงน้องเสียงพี่พี่เถาพี่เครืออะไรเงี้ยอุ้ยทะเลาะกันมันเลยเพราะว่ายึดกันว่าเนี่ยพี่ของเรา <laughs> พี่ของเราน้องของเรานู่นนี่นั่นจะเออจะเป็นแบบนี้มันเหมือนมันเหมือนเป็นวัฒนธรรมแต่พอมาพอมาตรงเนี้ยค่ะใหม่ๆก็ยังมีเหมือนกันว่าเอ๊ะคนนี้น้องเรานะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดพอท่านอื่นมาบอกเนี่ย น้องของน้องของตัวเองแบบนั้นนะแบบนี้นะเตือนหน่อยไหมไอ้นู่นไอ้นี่ก็ก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับอืม แม่ห่วงลูกอยู่เหมือนกันก็ก็ต้องล้างอยู่นะแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มล้างได้ค่ะ <laughs> ล้างได้ว่าล้างไม่ไม่ยึดว่านี่นี่ลูกไก่เรานะน้องน้องไก่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องต้อง ต้องพยายามปรับตรงนี้ลองดูน้องอาลองดู ก็
เออ ค่ะพี่โสก่อนค่ะ คือคืออาจจะถามว่ามันมีคำหนึ่งที่พี่บอกมาว่า อืมสัมพันธ์ได้แต่อย่าผูกพันคืออาพยายามหาหาคำเนี้ย อาก็เห็นว่า สำหรับอานะคะมันก็ผูกพันสำหรับกับทุกคนเนาะมันไม่มีคำว่า สัมพันธ์ยังไงจะไม่ผูกพันหรอ ถึงเราจะมันมีแค่ผูกพันมากกับผูกพันน้อยแค่นั้นนะคะ แม้บางท่านที่อาไม่เคยเจอเจอตัวจริงเลยแต่อาเห็นท่านแค่ในจอแล้วเห็นจากรายการแล้วเราฟังท่านไปเรื่อยๆอะเรายังผูกพันกับท่านเลยอะค่ะแล้วเฮ้ยสัมพันธ์แบบไหนเหรอคะถึงจะไม่ผูกพัน เนี่ยค่ะอาไม่เข้าใจอะค่ะ
ค่ะอันนี้ต้องต้องรบกวนดร ดีแล้วค่ะ <laughs> เชิญค่ะ
ค่ะ เราสัมพันธ์กับทุกคนอยู่แล้วค่ะ ผูกพันคือถ้าเราฟังเรื่องราวของเขาแล้วเนี่ย เรากระทบไหม หรือเราแค่รับรู้ตามความเป็นจริงว่าเขาป่วย ถ้าเรารับรู้อ๋อตอนนี้เขาป่วย แล้วมันจบอยู่แค่นั้น ถ้าเราทำอะไรไม่ได้คือจบแค่นั้น นั่นคือเราสัมพันธ์แต่เราไม่ผูกพันค่ะ มันคือมันกระทบใจเราไหม เรื่องราวต่างๆ ทุกคนมีโอกาสเจอกันแล้วก็ไม่เจอกัน ใช่ไหมคะ นั่นคือส่วนหนึ่ง แต่ส่วนที่จะมาเติมก็คือในเรื่องของการที่ เราเราเจอว่าเรามีเฮ้ยเรายังมีความผูกพันอยู่ มันเป็นเรื่องยากอยู่แล้ว เพราะว่าหนึ่งหนึ่งความเป็นคนดีของเราและเราเป็นมนุษย์ในสังคมเนี่ย การที่จะผูกพันเราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นใยคนเนี่ยมันธรรมดา เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เลิกกันง่ายๆ มันคือเหมือนกับ มันเป็นหลักสูตรปริญญาตรีอะนะแต่เรารู้อะเรารู้แต่ละครั้งเราก็พิจารณาไปสะสมยอดไป แต่ถามว่ามันจะได้ทันทีไหม มันไม่ใช่เรื่องง่าย คือมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ แล้วมันเป็นจิตวิญญาณของคนดีอะค่ะ ความกตัญญูรู้คุณความอะไรต่างๆ รวมทั้งในแง่ของเราในแง่ที่ว่าเรายังไม่ได้พึ่งตนเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในเชิงธรรมะ แล้วพี่เรามาเป็นยึดอาศัยอย่างที่น้องอาใช้เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นการที่มันจะก้าวเกินคำว่ายึดอาศัย คือไปผูกพันและเป็นห่วงเป็นใยอ่ะมันมีโอกาสอยู่แล้ว แต่เราก็ต้องประเมินสถานะเราด้วยไงว่า เฮ้ย มันโจทย์ยากนะ มันโจทย์แบบปริญญานะ ตอนนี้เรายังไม่ถึงปริญญานะ แต่เรารู้ว่าสุดท้ายเนี่ย ถ้าเราจะจบเส้นทางเนี้ย เราต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ เอาแค่นี้ก่อน เพราะไม่งั้นนะ เราจะตายกับเรื่องยึดอาศัย เพราะเรามียึดอาศัยเยอะมากอยู่แล้วค่ะ โดยเฉพาะที่ถ้าเราเพิ่งเริ่มเนี่ย นะ เราต้องพึ่งพาอาศัยหลายๆคนหลายๆ รวมทั้งหมู่กลุ่มนี้ด้วยค่ะ ค่ะ นั่นคือสิ่งที่เรายึดอาศัยค่ะ
ค่ะ คือ พอพอคุณพี่เฉียงบอกคือใช่มันเป็นระดับปริญญาแล้วแล้วตอนที่หนูพยายามจะล้างแล้วมันบอก เข้าใจเลยค่ะมันไม่เอาพี่แต่มันล้างไม่ได้มันยากมันยากคือหนูเข้าใจอะหนูพยายามจะล้างในสิ่งที่มันคือหนูไม่สามารถจะล้างได้อยู่แล้วอะค่ะก็คือได้เข้าใจตรงเนี้ยค่ะคือเมื่อมันเกินฐานที่เราจะทำได้เราก็ต้องยึดอาศัยไปก่อนแบบนี้ใช่ไหมคะ
แต่มันก็คือเราได้เห็นแล้วไง เรารู้แล้วว่าเรามีตัวเนี้ย ซึ่งซึ่งมันใช่โจทย์แหละ แต่มันไม่ใช่โจทย์เรานะตอนนี้
อืมค่ะ
มันจะสะสมไปเรื่อยๆค่ะ สะสมกำลังไปเรื่อยๆ จากกะตัวที่เราทำได้ แล้วตัวนี้วันหนึ่งเนี่ยอยู่ๆอ่ะ ทำไมเรารู้ข่าวพี่เขาป่วยแล้วเราไม่เป็นเหมือนเดิมเลยล่ะ เราจะมาเซอร์ไพรส์กับเราเองนั่นแหละค่ะ ในวันหนึ่งเหมือนที่พี่โสเล่าว่าช่วงแรกเราก็มีความผูกพันนะ แล้วมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ตามสิ่งที่เราทำได้อะค่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่ตุ๊
ค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องอานะคะ ค่ะ ถ้าเปลี่ยนกันต่อไปค่ะ ไม่เร่งผลค่ะ ตอนนี้อาศัยไปก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปที่อากุไก่ค่ะ ตีทิพย์นิพาค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน